สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ อันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันไม่รู้นะคะ ดู โคราชคันนี้ อ๋อ อันนี้ อ่า งาน meeting อันนี้จะเป็นสายรถพ่วง สิบล้อ อันนี้แต่ละคันนะคะ ที่วัดเขาจะมีธงให้ติดด้วย มีธง มีธงชาติไทย แล้วก็มีธงที่เป็นธงวัด เนาะ ที่เป็นรูปจักร อันนี้ก็ มีทั้งรถพ่วง หกล้อ สิบล้อ แล้วก็หัวลาก อันนี้จะเป็นหัวลาก ยู ดี จี ดับเบิลยู อี ใช่ E ไหมเนี่ย สามเจ็ดศูนย์ สวยมากเลยอะคันเนี้ย ตอนแรกก็จอดอยู่เต็มตรงนี้นะ ตอนนี้เขากำลังเขาไปเอาหินแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงโม่ รถก็จะไปเอาหิน อันนี้เอาหินมาแล้ว โอ้ อื้อหือ ขับเร็วมาก อันนี้เรายังไม่เคยเห็นภายในหัวลากนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบว่า ไม่เคยขึ้นไปดูเลยอะว่าหัวข้างในหัวลากมันเป็นยังไงบ้างภายใน เอ๊ะ หรือว่าเขาไม่ได้เอาหินที่นี่หรือเปล่าอ่ะ เหมือนบางคันน่าจะไปเอาที่อื่น โอ้ ภายในคันนี้ก็จะมีเด็กๆเต็มไปหมดนะคะ อืม นี่ก็จะเป็นสิบล้อ โอ้โห ท่อแต่ละคันมีแต่ มีแต่ โอ้ นี่ แต่ละคันก็ติดธง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้บางคันที่มาทีหลังที่ไปเอาหินมาแล้ว ก็คือยังไม่ได้ธง ก็กำลังจะติดธงนะคะ เอ่อ ชื่อวัดอะไรเนาะ วัด วัดยางยี่แส วัดยางยี่แสนะคะ สิบล้อจะเยอะ หกล้อจะไม่กี่คัน หกล้อก็จะไม่ใช่หกล้อเหมือนแถวบ้านเราเนาะ ยางเขาจะเป็นยาง ยางพัน ก็ ก็เยอะอยู่นะคะ ประมาณ ห้าสิบ ถึงไหม ประมาณสี่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้แหละ ค่ะ อันนี้ก็ใส่ท่อแฝดสอง อันนี้ก็กำลังติดธง โอ้ มาอีกแล้ว ก็ทยอยมา เอ้ย ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ มีมาเพิ่มเรื่อยๆ นี่ อย่างคันนี้ คันนี้ก็เพิ่งมา คันนี้ใส่ท่อแฝดห้า แล้วก็มีมาอีก นี่ โอ้ แฝดห้ากับแฝดสาม อันนี้ อู้ หม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> อู้ อู้ อันนี้ อันนี้น่าจะมาจากทีมเดียวกัน เรามาดูหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ มีหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ น้ำขังนะหม้อเนี่ย
ไม่มีใครร้องไม่มีใครร้องจะไปถึงกันเลย
นี่เราอยู่แถวนี้ก็จะเนิ่นๆหน่อยนะคะ นี่คันนี้มาใหม่
ต้องไปให้แม่ไปทำบุญ
นี่
อันนี้ผมมาจากบุรีรัมย์อะไรแก้ม
งานนี้มีคนถ่ายยูทูบด้วยนะ มาจากบุรีรัมย์เลยนะ <laughs> อันนี้ก็แก๊งหกล้อค่ะอันนี้ ไม่รู้จักใคร เพราะว่า เรามาแบบงงๆ เออ งานนี้ก็จะมี เรียกว่าอะไรมีน้ำแจกตลอดเลย คือไม่ใช่แค่น้ำปกติจะเห็นแต่น้ำเนาะ อันนี้เขาจะมีพวกกาแฟกาแฟลงเอ็มร้อย มีเลดี้ มีคาราบาว แจกด้วย ก็ ดูแลดี แสดงว่างานนี้ โอ้ จีบเบาหน่อย อ่อยไม่เป็นวะ อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดูที่วัดต่อนะคะ แต่อันนี้ก็คือ จุดรวม รวม จุดรวม จุดรวมตัว ตอนนี้ก็ยัง ฝั่งนี้จะยังไม่ได้เอาหินนะ นี่ อแปดสอง บางฝุ่น ท้องแมว โอ้ย คนขับหล่อบอกต่อด้วยนะคะ ซูมให้ดูด้วย <laughs> หลบทีนแป๊บ เสียพนม วะ คันนี้นี่ นิสสันดีเซล ว้า ผู้ใหญ่สนอง โอ้กลองเครื่องมือเลด อันนี้ก็จะเป็นลาน ลานของโรงโม่ ชื่อโรงโม่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ นี่ก็มีคนเดินแจก เดินแจกน้ำไม่หมดสักที แจกหนูก็ได้นะคะ แต่หนูไม่กินเฉยๆอืม ก็เยอะนะ คนก็เยอะ อันนี้เรายังไม่ได้เห็นว่าที่วัดก็อาจจะมี ชาวบ้านรออยู่ที่วัดอีกหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ เอ๊ะ ใครอ่ะ ทำไมคุ้นๆ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teacher Nin ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต่อที่วัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ